Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ พอดแคสต์ Learn and Share กับแบมและพี่ไมค์ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องแบม แล้วก็สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง
และเรื่องที่เราจะเล่าสู่กันฟังในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำงานและการจัดการพลังงานทั้งจิตใจและร่างกายของพวกเราค่ะ น้องๆที่ยังเรียนอยู่ก็อาจจะเคยมีภาวะเหล่านี้เกิดขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่วัยทำงาน ลองมาฟังกันดูนะคะว่า เบื่องาน หมดไฟ หรือหมดใจ เรากำลังเป็นแบบไหนกันแน่
อืม ซึ่งพอคุณผู้ฟังอะค่ะ ได้ฟังไปแล้วก็ค่อยๆคิดตามไปกับไมค์แล้วก็แบมก็ได้นะคะว่าตอนเนี้ยคุณผู้ฟังกำลังตกอยู่ในสภาวะไหน เพราะว่าบางทีอะค่ะ เราอาจจะอยู่ในช่วงของสภาวะหนึ่ง แต่เราเอาทุกๆอย่างมารวมกัน จนกลายเป็นไม่อยากทำอะไรสักอย่างเลยก็ได้ รู้สึกแย่กับตัวเองนอย แต่ว่าพอได้ลองฟัง อี พี นี้แล้วอะค่ะ ก็ลองค่อยๆตกตะกอนแล้วก็แก้ไขไปพร้อมๆกับพวกเรานะ อืม อย่างแรกเรามาพาคุณผู้ฟังรู้จักกับคำนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ คือคำว่าอะไรคะน้องแบม
คำว่า BROWNOut ค่ะ หรือว่าภาวะเบื่องาน ซึ่งภาวะเนี้ยค่ะ เกิดจากการที่ทำงานเดิมซ้ำๆ เป็นงานที่เรารู้สึกว่ามันไม่ท้าทาย หรือว่าเป็นงานที่เรารู้สึกว่าความสามารถเราเนี่ยสูงกว่างานที่ทำ ศักยภาพที่มีอ่ะเราก็ใช้ได้ไม่เต็มที่ ทำให้เราเนี่ยขาดแรงจูงใจในการทำงาน เราก็จะไม่ขยันหรือว่าไม่กระตือรือร้นเท่าแต่ก่อน ประสิทธิภาพการทำงานก็ลดลง สุดท้ายก็จะมีแนวโน้มที่อยากหางานใหม่เกิดขึ้นค่ะ
อืม ส่วนความหมายของคำต่อไปนะคะ ก็คือคำว่า burn out ทุกคนต้องเคยได้ยินแล้วก็อาจจะเคยสัมผัสกับสภาวะนี้กันมาบ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นวัยเรียนหรือว่าวัยทำงานค่ะ ทีนี้เรามาทวนกันดีกว่าค่ะว่า burn out คืออะไร burn out ค่ะ คือภาวะความอ่อนล้าทางอารมณ์ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจที่เกิดจากความเครียดเรื้อรังค่ะ ทำให้รู้สึกหมดไฟ มองตัวเองในแง่ลบ ไม่มีแรงจูงใจ ไม่อยากไปทำงานหรือว่าไปเรียน ภาวะหมดไฟอะค่ะ ถูกจัดตั้งขึ้นใน ฮู เนาะอืม เพื่อให้อยู่ในแนวทางของการวินิจฉัยโรค ถึงแม้ว่ายังจะไม่ถูกจัดว่าเป็นความเจ็บป่วยที่มีเงื่อนไขทางการแพทย์ แต่ว่านักวิจัยนักวิชาการนะคะ ก็ให้ความสนใจและก็มีการพูดถึงประเด็นเรื่อง BROWNOut กันอยู่พอสมควร
อืมซึ่ง BROWNOut เนี่ยเป็นอะไรที่พบได้บ่อยมากๆ แทบจะทุกคนน่าจะเคยเป็น
อืม
แล้วก็สุดท้ายค่ะ BROWNOut หรือว่าภาวะหมดใจคือการที่อยู่ในสภาพแวดล้อมองค์กรเดิมๆที่ไม่เหมาะกับตัวเองนานๆค่ะ จนรู้สึกหมดใจที่จะทำงานต่อ มีโอกาสสูงที่จะเปลี่ยนงานไปเลย ซึ่งพอฟังแล้วเนี่ยอาจจะคล้ายๆกับการ BROWNOut หรือว่าภาวะเบื่องานเนาะ เพราะว่ามันจะมีความรู้สึกว่าอยากออกจากงานเดิมทั้งคู่ แต่ความต่างเนี่ยคือ BROWNOut หรือว่าภาวะเบื่องาน ถ้าเราได้ทำงานใหม่ๆหรือว่าเป็นงานเดิมที่มีความยากเพิ่มขึ้น ท้าทายเพิ่มขึ้น เราก็จะสามารถมีแรงจูงใจที่จะกลับมาทำต่อ แต่ถ้าเป็นภาวะหมดใจหรือว่า BROWNOut เนี่ย มันจะเป็นไม่ใช่เนื้องานที่ทำให้เราไม่อยากทำงาน แต่เป็นเพราะสิ่งรอบข้างต่างหากที่ทำให้เราหมดใจ เช่นอาจจะเป็นหัวหน้ากดดัน หรือว่าเพื่อนร่วมงานไม่มีความรับผิดชอบ เดี๋ยวจะเอา งานวันนี้ก็จะเอาเดี๋ยวนี้
อืม
หรือว่าวันหยุดก็จะลายตามงาน ซึ่งเราก็อาจจะรู้สึกว่าผลตอบแทนที่ได้มันก็ไม่คุ้มกับที่ลงแรงลงใจไป
อืมเป็นไงคะพอรู้ความหมายของสามคำนี้แล้วทุกคนเคยเจอกับสภาวะไหนกันบ้างก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้เนาะอืม
อืมต่อไปเนาะเราจะมาลอง checklist สัญญาณพฤติกรรมแต่ละภาวะ ซึ่งแบมจะขอสรุปแบบให้มันแตกต่างกันมากที่สุด จากที่ไปอ่านข้อมูลแต่ละเว็บมานะคะ เริ่มจากภาวะ Boreout เป็นพฤติกรรมเบื่องาน ซึ่งปกติแล้วเนี่ยคนเราจะท้อจากการที่งานมันหนักเกินไป แต่ภาวะเนี้ยค่ะเกิดจากความเบื่อที่งานมันน้อยเกินไป ทำให้เวลางานเราจะเริ่มเล่นโทรศัพท์ หรือว่าหาอะไรทำ
อืม
แล้วก็ไม่ภูมิใจกับงานที่ทำ เพราะว่ารู้สึกว่างานมันง่ายไป มันไม่มีคุณค่า ไม่มีความหมายกับตัวเอง จนอาจจะนำไปสู่ความเครียด แล้วก็ซึมเศร้าในระยะยาวได้ค่ะ แต่ Boreout เนี่ย ถ้าเราได้อัพความยากหรือมีอะไรใหม่ในงาน เราก็จะกลับมามีแรงทำต่อ Burnout Burnout ก็คือการทำงานหนักเกินไป หรือว่างาน overload ทำให้เรารู้สึกเหนื่อย แล้วก็ เวลามาทำงานอาจอันนี้อาจจะแล้วแต่คนเนาะว่าอาจจะรู้สึกปวดท้องเวียนหัวคลื่นไส้อะไรเงี้ยเหมือนมีอาการทางกายร่วมเมื่อต้องมาทำงาน อารมณ์ก็จะแปรปรวนค่ะหงุดหงิดง่ายจนถึงมีปัญหาการนอนไม่หลับ แล้วก็งานจะมีคุณภาพลดลงเนื่องจากทำงานช้ามาก ไม่รู้สึกสนุกกับงานอีกต่อไป แต่ภาวะหมดไฟถ้าเราพักผ่อนแล้วอะ เราก็จะหายดีรู้สึกดีขึ้นแล้วก็กลับมาทำงานต่อได้ค่ะ ส่วนสุดท้ายภาวะ brown out ก็คือหมดใจเพราะว่าเหนื่อยใจต่อเพื่อนร่วมงานหรือว่าสภาพแวดล้อมขององค์กรเป็นหลัก จะทำให้เรามาทำงานตามความเคยชิน ทำงานแบบไร้ชีวิตจิตใจ แล้วก็จะตั้งใจมาสาย อยากลางาน มีวันลาเท่าไหร่ก็อยากลาตลอดอะไรเงี้ย ขาดงานโดยไม่รู้สึกผิด ถ้าดองงานได้หรือว่าเทงานได้ก็จะทำตลอดจนพร้อมลาออกตลอดเวลาค่ะ แม้ว่าพักผ่อนแล้วก็ยังรู้สึกไม่ดีขึ้น ก็คือนั่นแหละอยากลาออก ซึ่งข้อมูลจากองค์กรอนามัยโลกค่ะ ได้ยืนยันว่า brown out เป็นอาการที่ต้องได้รับการรักษาจากทางแพทย์ เนื่องจากมันเกิดจากความรู้สึกว่าถูกองค์กรเนี่ยกดดันจนเราเครียดแล้วก็เริ่มปลีกตัวออกจากสังคม และสุดท้ายก็อาจจะเลือกลาออกไปเพื่อหาสิ่งที่ตรงกับความต้องการตัวเองมากกว่า แม้ว่าจะได้รับการเสนอขึ้นเงินเดือนหรือว่าเลื่อนตำแหน่งก็จะฉุดรั้งคนที่หมดใจไว้ไม่ได้ นั่นเองค่ะ
อืมน่ากลัวเนาะรู้สึกว่าขั้นที่สุดของทั้งสามสภาวะค่ะ brown out คือสภาวะที่ รุนแรงที่สุดคือเราพร้อมลาออกได้ตลอดเวลา
รุนแรง อืม ใช่
ใช่แต่ว่าพี่มายก็ขอเสริมในเรื่องของ burn out ที่ทุกคนคุ้นเคยแล้วก็สัมผัสกันค่ะคือนอกจากที่น้องแบมได้พูดไปข้างต้นแล้วคนเราก็จะมีห้าระยะที่นำมาสู่สภาวะ burn out ได้เหมือนกันเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากโรงพยาบาลเมดพาร์คด้วยนะคะระยะแรกค่ะคือระยะฮันนีมูนเป็นช่วงเริ่มงานทุกคนที่เริ่มเพิ่งเริ่มงานเนาะก็จะมีความตั้งใจเสียสละแล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวกับเพื่อนร่วมงานอย่างเต็มที่เลยรับแรงกดดันจากการทำงานได้ดี พอผ่านไปเป็นระยะที่สองและระยะรู้สึกตัวค่ะระยะนี้ค่ะเราก็จะเริ่มคาดหวังกับงานแล้วก็อาจจะพบว่างานไม่ได้ตอบสนองต่อความต้องการของเราในแง่ของค่าตอบแทนหรือการเป็นที่ยอมรับเริ่มรู้สึกว่าเราอะเดินทางมาผิดทางเกิดความขับข้องใจจนไม่สามารถที่จะจัดการงานได้
อืม อืม
ระยะที่สามค่ะคือระยะไฟตกเป็นระยะเริ่มต้นของภาวะหมดไฟเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าหงุดหงิดง่ายขึ้นอย่างชัดเจนเริ่มปลีกตัวออกห่างจากเพื่อนร่วมงานพูดถึงองค์กรในแง่ลบแล้วก็ทำพฤติกรรมที่ช่วยให้หนีจากความคับข้องใจเช่นดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพื่อแบบคลายเครียด
อืม ใช
อืม่ ระยะที่สี่ค่ะคือระยะหมดไฟเต็มที่ก็คือภาวะที่แบบ passion ในการทำงานหมดอย่างสมบูรณ์แล้วเริ่มรู้สึกว่าชีวิตการทำงานล้มเหลวสิ้นหวังเสียความมั่นใจในตัวเองสุดท้ายค่ะเป็นระยะที่ห้าระยะฟื้นตัวหากเราได้รับการพักผ่อนผ่อนคลายอย่างเต็มที่นะปรับ mindset ในการทำงาน balance เวลาส่วนตัวและงานได้ดีขึ้นแล้วก็จะสามารถกลับมามีแรงบันดาลใจหรือว่ามีไฟในการทำงานใหม่อีกครั้งค่ะเราจะใช้โอกาสนี้ในการตั้งเป้าหมายใหม่ในการทำงานได้
อืม
อืมพอทุกคนมารู้ถึงความหมายแล้วก็ checklist ถึงสามสภาวะต่างๆแล้วอะค่ะคิดเหมือนกันไหมคะว่าในหนึ่งคนน่ะสามารถเป็นได้ทั้งสามสภาวะพร้อมกัน
เป็นไปได้ เพราะว่าส่วนตัวแบม
อืม
แบมรู้สึกว่าแบมอะเคยเป็นแทบทุกอย่างมาแล้วแต่ว่าอย่างละเล็กละน้อยแต่ที่บอกว่าสามารถเกิดขึ้นพร้อมกันได้อะแบมเคยรู้สึกว่าแบมเกิดภาวะเบื่องานกับหมดไฟพร้อมกันซึ่งอันนี้จะบอกก่อนว่าตอนนั้นเรายังไม่รู้จักคำว่าเบื่องานกับหมดใจเราจะรู้จักคำว่าหมดไฟหรือว่าหมด passion burnout อะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นก็เลยคิดว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เคยทำงานมาเนาะ แล้วเรารู้สึกว่าเหนื่อยจัง มันหมดแรงที่จะทำเพราะว่างานมันหนักมันเหนื่อย ไม่รู้สึกกับงานเท่าแต่ก่อน แต่ตอนนั้นน่ะยังไม่ถึงกับอยากจะลาออก แล้วพอแบมได้หยุดกลับมามันก็ดีขึ้น รู้สึกดีขึ้นก็โอเคกลับมาทำงานต่อได้ แต่ผ่านมาแป๊บหนึ่งจริงๆอันเนี้ยเราก็รู้สึกตั้งแต่แรกๆก่อนที่จะหมดไฟแหละ แต่มันแค่แบบเสี้ยวเล็กๆจริงๆที่เรารู้สึกเออมันคือภาวะเบื่องาน
อืม
เพราะว่าคือจริงๆงานที่เคยทำอะค่ะมันเป็น routine ดีแล้วมันก็เป็น safe zone ด้วยนะเพราะว่าเรารู้ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวันแล้วก็คนนอกอะอาจจะมองว่างานอะงานของเรามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่ส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันง่ายเพราะว่าเรารู้วิธีจัดการแล้วก็รู้ว่าผลลัพธ์สุดท้ายมันจะออกมาไม่คำตอบนี้ก็จะเป็นคำตอบนี้อะ
อืม
คือเรารู้อยู่แล้วมันจะออกมาเป็นประมาณไหน มันก็เลยเหมือนเป็นรสชาติเดิมๆอะค่ะ ตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าอืมน่าจะเป็นความเบื่อ ก็เลยเริ่มหางานอื่นไว้เผื่อเป็นรายได้เสริม แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำก็คือพับแผนไป เพราะว่างานเดิมที่ทำอะค่ะ อยู่ดีๆก็มีเรื่องให้น่าตื่นเต้นเข้ามา มันก็เลยกลายเป็นแบบกราฟขึ้นลงให้ตื่นเต้น มันก็เลยกลับไปโฟกัสงานต่อได้ แล้วก็ช่วงท้ายๆของ การทำงานที่เก่าผ่านไปสักพักอะเหมือนแบมเริ่มรู้สึกว่าเออมันไม่ค่อยมีความสุขกับสภาพแวดล้อมเลยอะแบมตั้งใจไปสายบ่อยขึ้นแล้วก็ทำงานตามความเคยชินเริ่มสบายใจที่จะลาแต่ว่าเป็นการลาเพราะเหตุจำเป็นอยู่นะคะแต่ว่าเรารู้สึกไม่รู้สึกผิดที่จะลาอาจจะเป็นเพราะเรามั่นใจในเพื่อนร่วมงานด้วยว่าไม่มีเราเขาก็เดินงานต่อได้อืมเราก็เลยคิดว่าตอนนั้นเราทบทวนตัวเองหนักมากว่าเราต้องการอะไรลองพักดูแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นอะสุดท้ายก็คือ อืมคำตอบคืออยากเปลี่ยนสายงานแม้ว่าจริงๆองค์กรเดิมที่แบมเคยอยู่อะโดยรวมมันดีระดับหนึ่งเลยนะพี่หมายแต่ว่าเหมือนใจมันไม่อยู่แล้วอะอืมไม่มีใครกดดันด้วยนะแต่แค่รู้สึกว่าแค่อยากเปลี่ยนสายงาน
อืม
อืมนั่นแหละก็เลยลาออกดีกว่า
ซึ่งก็ถือว่าเป็นทางออกที่ดีนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทนฝืนอยู่ในสายงานที่เราเคยอยู่ต่อไปแล้วเรามีความรู้สึกแบบอย่างเงี้ยวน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 ไปหาทางออกไม่ได้สักทีว่าเป็นเพราะอะไร การที่เราลองเปลี่ยนสายงานออกมาดูก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าประสบความสำเร็จในการตัดสินใจไหมคะ
อืม อืมรู้สึกดีนะที่แบบเราได้ค้นพบตัวเองใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ยอืมแล้วก็ถึงเราจะยื้อตัวเองอยู่ที่เดิมอะ
อืม
รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้นอะ
อืม
อาจจะคงเดิมไม่ก็แย่ลงด้วยซ้ำเพราะว่าใจมันไม่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะแต่ว่าอันเรื่องของการลาออกหรือว่าเปลี่ยนสายงานอะเราพูดอย่างเงี้ยมันอาจจะฟังดูง่ายเนาะแต่ว่าก็
ใช่
เข้าใจนะว่าเป็นเรื่องที่ยากสำหรับทุกคนเพราะว่าไม่ใช่ว่าแบบเราจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ง่ายเลยอยากลาออกก็ลาออกได้ง่ายเลยเพราะว่าทุกคนน่าจะต้องมีเหตุผลแล้วก็ปัจจัยบางอย่างที่ทำให้เราแบบกว่าจะเปลี่ยนงานหรือกว่าจะลาออกเนี่ยมันยาก
ใช่ค่ะ
ใช่
อืมคิดทบทวนหนักมากตอนนั้น
อืม ใช่ มาของพี่ไม้เนาะ
อืมพี่ไม่เคยเป็นไหมทั้งสามแบบเลยไหม
ตอนที่พี่มายังไม่ได้รู้จักคำว่า blow out แล้วก็ brown out อะค่ะมันก็นึกว่าตัวเองแค่ burn out เนาะแต่ว่าพอได้มารู้ความหมายแล้วก็สัญญาณต่างๆอะค่ะก็คิดว่าเคยเป็นทั้งสามแบบเหมือนกันค่ะน้องแบมเออก็คือบางทีอาจจะเป็นสองแบบแบบจับคู่กันบางทีก็มาแบบสามแบบอืมอย่างพี่มายเนี่ยจะมีความรู้สึกแบบตื่นมาแล้วไม่อยากไปทำงานแบบไม่อยากไปอะ
อืม
เอออยากอยู่บ้านเพราะว่าบางทีงานมันก็ไม่น่าตื่นเต้นแล้วอะค่ะแบบ
อือหือ
เรารู้รูทีนว่าวันเนี้ยเราเข้าไปเราจะทำอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ถ้าเราทำเสร็จแล้วอะแล้วทำอะไรต่อก็พรุ่งนี้ก็กลับมาทำแบบเดิมใช่ไหม
อืมใช่
พอมันเกิดเป็นความน่าเบื่อน่าเบื่อน่าเบื่อแล้วก็แบบไม่ไป อืมถ้าเราไม่ไปทุกคนก็สามารถเดินงานได้
อืม
จนกว่าที่จะมีอะไรใหม่ๆมาทำให้ตื่นเต้นนะคะก็จะรู้สึกว่าอยากกลับมาทำงานอีกหรืออีกในกรณีหนึ่งคือช่วงที่งานมัน overload เกินไปเราก็จะแบบว่าเฮ้อเหนื่อยจัง <laughs> อยากมีคนมาแบ่งเบาทำให้หมดกำลังใจก็มีส่วนสภาพแวดล้อมอะค่ะแบบรวมๆอาจจะนึกถึงตอนไปเรียนมากกว่าแล้วก็จะมีแบบงานกลุ่มแล้วเพื่อนในกลุ่มไม่ช่วยทำงานอะ
อืม อ๋อ
เคยว่าเออมันจะทำให้แบบไม่ทำก็ไม่ทำวะ
เคย อืมหมดใจ
แกไม่ทำฉันก็ไม่ทำเออมันก็หมดใจแต่สุดท้ายมันก็ต้องแบกแล้วก็ต้องฝืนทำไปเออนั่นแหละก็จะเป็นทั้งสามสภาวะที่แบบเออก็เคยมาเกิดขึ้นหรือว่าวนเวียนอยู่กับเรานะ
อืม อืม
อืม
ซึ่งเห็นเห็นได้ชัดเหมือนกันนะอย่างพี่ไมค์ก็คือวัยเรียนก็เป็นได้เหมือนกัน
อืม
ใช่ทุกวัยเป็นได้หมด
ใช่
ถ้ามีการแบบทำงานร่วมกับคนอื่นแล้วหรือเป็นการทำงานเดี่ยวก็ได้ค่ะเราทำงานเดี่ยวไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าทำไมเรายังย่ำอยู่กับที่เนาะมันก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึก
อืม
burnout ได้เหมือนกันซึ่งเราก็ต้องมีวิธีที่จะต้องรับมือแก้ไขกับปัญหาที่เกิดขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ ซึ่งวิธีรับมือแก้ไขอะค่ะ เราสามารถ search หาในอินเทอร์เน็ตได้แหละเออเพราะมันก็มีหลากหลายวิธีมาก ไม่ว่าจะเป็นการที่เราเอาตัวเองไปพักหรือว่าการออกกำลังกายต่างๆนานา
อืม
แต่ไมค์กับแบมก็จะมาแชร์ในมุมมองที่มาจากของพวกเรากันอืม
อืมซึ่งเป็นประสบการณ์ตรงเหมือนกันที่ก็ยังใช้อยู่ทุกวันนี้ ถ้าเริ่มจากการที่แก้ไขที่ตัวเองอะค่ะสำหรับแบมนะ คือแบมจะชอบตั้งเป้าหมายเล็กๆ หรือว่าทำ checklist ไว้ที่ต้องทำในแต่ละวัน เราจะรู้สึกว่าพอมีจุดหมายแล้วพอทำได้เนี่ย การติ๊กถูกหรือว่าขีดค่าออก มันจะรู้สึกฟินดี เหมือนเราสำเร็จไปทีละอย่าง มันก็จะเกิดความภูมิใจเล็กๆขึ้นมาในใจตัวเองดีค่ะ หรือว่าถ้าเบื่องานก็อาจจะลองหาแรงบันดาลใจไปเที่ยวไปพักผ่อน หรือว่าอาจจะหันกลับมาจัดตกแต่งสภาพแวดล้อมโต๊ะทำงานใหม่ก็ได้ ให้มีอะไรแบบดูน่าชื่นใจ
อืม
อืม
วิธีของน้องแบมพี่ไมค์ก็คือใช้เหมือนกันนะที่ขีดค่าไปทีละอย่างแล้วก็เหมือนว่าเราสำเร็จไปทีละอย่างเหมือนเล่นเกมแล้วก็ทำ
อืม
quest ใช่ไหมอ่า
อ่าใช่ใช่
ส่วนของวิธีพี่ไมค์ค่ะก็จะแก้ไขด้วยการที่หยุดไปเลย
อืม
ไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปเนาะแต่ว่าก็ต้องดูด้วยนะว่าการที่เราหยุดเนี่ยทำให้ใครเดือดร้อนหรือเปล่าเราสามารถหยุดได้ไหมถ้าเกิดว่าเราสามารถหยุดได้ก็หยุดค่ะเพราะว่าไม่อยากฝืนตัวเองอะ
อือหือ
เออแบบถ้าฉันไม่อยากทำฉันก็จะหยุดฉันก็จะพักแล้วก็จะไม่ทำแล้วพอเราไปพักให้เต็มที่อะค่ะแล้วก็จะกลับมาแบบสดใสเออ
อืม งานมันก็จะมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น
ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราแบบอุ้ยมันล้ามากเลยอะไม่ไหวแล้วอะแล้วเรายังฝืนทำต่องานมันก็จะแบบไม่ได้ออกมาแบบดีแบบที่เราคาดหวังอะ
อืม
เพราะถ้าเกิดงานที่ฝืนทำแบบฝืนๆไม่ได้ดีมาแบบที่เราคาดหวังอะค่ะเราก็จะไม่พอใจกับผลงานแล้วก็ยิ่งรู้สึกแย่กับงานของเรา
ใช่แล้วก็การให้รางวัลตัวเองก็สำคัญเหมือนกันนะ
อืม
เช่นสมมติวันนี้เราเลิกงานแล้วเรารู้สึกว่าผ่านไปอีกวันที่เราทำสำเร็จอะไรเงี้ย การไปเลี้ยงฉลองไปกินด้วยกันอะไรเงี้ยกับเพื่อนร่วมงานก็สามารถทำได้เหมือนกัน แล้วก็เป็นวิธีที่ง่ายด้วยเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเรารีแลกซ์แล้วเราพักใจแล้วยังไม่รู้สึกดีขึ้น เราก็อาจจะถามความต้องการของตัวเองค่ะว่าเราต้องการทำอะไร ปัญหามันอยู่ที่ตรงไหน เราแก้เองได้หรือเปล่า ถ้าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ตัวเรา วิธีทั่วไปที่ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าใครก็ได้เนี่ยแนะนำเลย รวมถึงเราที่ชอบย้ำกันทุก อี พี เนาะว่าการสื่อสารคือวิธีที่ดีที่สุด
อืม
ไม่ว่าจะบอกหัวหน้างานหรือว่าบอกเพื่อนร่วมงานถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ก็อาจจะช่วยให้ได้รับการแก้ไขมากกว่ามานั่งเครียดอยู่คนเดียวค่ะ แต่ก็เข้าใจว่าการบอกคนอื่นว่าเรากำลังมีปัญหามันก็เป็นเรื่องยากเนาะ บางทีเราก็ไม่อยากให้ใครมารับรู้ว่าเรากำลังมีปัญหา แล้วก็เผื่อว่าเราจะแก้ด้วยตัวเองได้
อืม
แต่แบมก็มองว่าถ้าเราสบายใจที่จะแชร์ปัญหาเรื่องเนี้ยให้คนที่ช่วยเราได้ฟัง ก็แชร์เลย เพราะหนึ่งปัญหามันอาจจะเกิดจากคนอื่นอะที่ไม่ใช่ตัวเอง มันคือการแก้ปัญหาที่ตรงจุดที่สุดสองคือบางทีเราไม่ได้มองเห็นภาพกว้างเท่าที่คนข้างนอกเขายืนมองเข้ามา เขาอาจจะเสนออะไรที่ทำให้เราเห็นความเป็นจริงมากขึ้น แล้วสุดท้ายแล้วอะการเลือกแก้ปัญหามันก็อยู่ที่การตัดสินใจชั่งน้ำหนักข้อดีและข้อเสียของตัวเราเอง
พี่เห็นด้วยนะคะที่ว่าเราต้องถามเพราะว่าบางทีอ่ะสามความรู้สึกนี้ที่เกิดขึ้นน่ะกับเราอ่ะมันมีปัจจัยบางอย่างที่เราไม่ได้ก่อ
อืมใช่
เออ เช่นหัวหน้างานหรือว่าเพื่อนร่วมงานคนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมนั้นน่ะเป็นคนก่อให้เราเกิดความรู้สึกนี้เกิดขึ้น
อือหือ
ซึ่งอะไรที่มันเกิดมาจากคนอื่นนะคะแน่นอนว่ามันแก้ไขยากเพราะฉะนั้นถ้ามันยากและก็ไม่มีทางที่จะแก้ไขได้อะลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดู
อือหือ
ให้เขาช่วยหาทางออกว่าเอ้ยเราพอที่จะแก้ไขยังไงได้บ้างนะ ถ้าเราแบบไม่สามารถที่จะออกจากงานได้จริงๆ เราจะอยู่กับสภาพแวดล้อมนี้ยังไงได้บ้าง อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือระบาย เออ หา social support พี่พูด
emotional support
ใช่ใช่สักคนหนึ่งเนาะที่แบบเราสามารถที่จะให้เขามาสะท้อนสิ่งที่เรากำลังรู้สึกเนี่ย
เออ
แล้วก็อาจจะเป็นการให้กำลังใจเราก็ได้
ใช่ค่ะ
อืม แล้วสุดท้ายเลยก็คืออยากเชียร์ให้ลาออก <laughs> มันพูดง่ายแต่มันทำยากนะเออไม่เข้าใจเลยเพราะว่าการที่หางานใหม่อะค่ะมันก็เหมือนการที่เราแบบก้าวกระโดดไปอีกโลกหนึ่งอะสายงานใหม่งานใหม่เพื่อนร่วมงานใหม่หัวหน้าใหม่ซึ่งไม่รู้ว่าการลาออกอะจะเป็นการตัดสินใจถูกหรือว่าผิด
อืม อืม อือหือ
อืมแต่แน่นอนว่าการเริ่มต้นใหม่ก็ย่อมมีอะไรใหม่ๆเนาะถ้ามันเป็นการตัดสินใจผิดก็ไม่เป็นไรเราก็ตัดสินใจใหม่ได้เออดีกว่าเราฝืนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมัน
อืม ใช่ค่ะ
toxic กับเราจังเลยอะค่ะเพราะว่าแน่นอนว่าพอมันเริ่ม toxic แล้วอะมันก็จะมีผลกับจิตใจแล้วก็ร่างกายเรา
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะถ้าเกิดเราทนอยู่ในสภาวะหรือสิ่งแวดล้อมที่ toxic กับใจเรามากๆอะแน่นอนว่าเราก็จะยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วการลาออกอย่างที่พี่มายบอกอาจจะเป็นการแก้ปัญหาที่อาจจะดีที่สุดณเวลานั้นแล้วก็ได้ค่ะถ้าเพื่อนๆเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับแต่ละภาวะเนี่ยก็สามารถมาแชร์กันได้นะคะหรือว่าถ้าตอนนี้เพื่อนๆกำลังเผชิญกับภาวะเหล่านี้อยู่แบมและพี่มายก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆตามหาที่พักใจแล้วก็แรงบันดาลใจไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android